สงกรานต์ปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ อั้นกันมา สาม ปีทุกหัวระแหงจัดงานสงกรานต์กันแน่นอนค่ะ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าคนกรุงน่าจะออกเดินทางท่องเที่ยวกัน ครึ่งกรุงเทพมหานครกว่าร้อยละสี่สิบเลยทีเดียว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะท่องเที่ยวกันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละนะคะ ที่น่าสนใจก็คือว่าเป้าหมายการท่องเที่ยวน่าจะไปที่พัทยาหรืออาจจะเป็นหัวหินกันเป็นหลัก หรือลงใต้ลงไปอาจจะเป็นทางสุราษฎร์ธานีหรือภูเก็ตไปเลยค่ะ จากที่ผ่านๆมาเนี่ยพอพูดถึงสงกรานต์จะไปเล่นน้ำกันทางภาคเหนือกันมาก แต่ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินแบบนี้ค่ะ ด้วยปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้พื้นที่ภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงราย ไม่ได้กลายเป็นเป้าหมายด้านการท่องเที่ยว ประเมินกันว่าเชียงใหม่เชียงรายอาจจะเสียโอกาสด้านการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ตีรวมๆสักประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท จากที่น่าจะสร้างมูลค่าด้านการท่องเที่ยวได้ประมาณ สองพัน ล้านบาท จะเห็นได้ว่าฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาสำคัญในการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ปีนี้เลยล่ะค่ะ